กำลังลื่นลงในเหวแล้ว สัญชาตญาณไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ครับต้องคว้า ต้องหาทางรอดของชีวิต คว้ากิ่งไม้กิ่งไม้หัก คว้าโขดหินกิ่งโขดหินหล่น ผลสุดท้ายในใจนะครับว่า มันเล่าร้อนมาว่าลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยใครต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราเนี่ย ใครรับผิดชอบ สัญชาตญาณต้องคว้ามาเลยครับ คว้าไปคว้ามาเนี่ยรู้แล้วว่าเองต้องตายแล้ว ก็เลยไปเกาะกิ่งไม้ได้เนี่ยมันหล่นมานะครับด้วยความสูงแล้วร่างกายเหล็กแล้วแน่นอนแล้ว แต่เชื่อไหมไปเกาะกิ่งไม้ได้ ใจหนึ่งเนี่ยคือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงลูกคิดถึงนะครับตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่รับผิดชอบ แต่ตอนนี้ตัวเองจะต้องตายแล้วเหรอ ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลยเหรอ กิ่งไม้ที่จับไว้เนี่ย รู้สึกมันมั่นคงนะ แต่ความลึกของเหวเนี่ยมันมีความลึกอีกไง ก็เลยทำไงดี ด้วยความที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ก็เลยลองดูสิ ตะโกนดังๆว่าพระเจ้าพระเจ้าช่วยข้าด้วย พระเจ้าก็มา เรื่องนิทานนะ พระเจ้าก็มา ใส่ชุดครุยเหมือนกับสุโขทัยธรรมราช มายืนกลวยนะครับแหลมอยู่ ผลสุดท้าย ทำไงให้ข้ารอดที่ข้าเป็นหัวหน้าครอบครัว ชีวิตอีก4ชีวิตพ่อแม่แก่ชราแล้วลูกอีก2คน แล้วฉันเนี่ยครับ ต้องดูแลครอบครัว ผลสุดท้าย พระเจ้าบอกว่า เจ้าปล่อยมือสิ พระเจ้าบอกปล่อยมือไอ้บ้า ด่าพระเจ้า อย่างคนที่บ้านด่าผม ไอ้บ้า ก่อนทำที่จะเป็นมอ ทำไมมึงกลับบ้านป่านนี้ พอคนสุดท้ายก็ด่าพระเจ้าพระเจ้าก็มีอารมณ์พระเจ้าก็ไปไง สุดท้ายขณะที่เกาะกิ่งไม้อยู่เนี่ยด้วยความเหนื่อยล้าเนี่ย มือเนี่ยจะปล่อยแล้ว แต่แสงอาทิตย์เนี่ยครับมันส่องมาลอดช่องภูเขา พอส่องมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนท้ายใจหนึ่งครับ พ่อแม่ชาติหน้าจะเกิดเป็นลูก ขอเป็นลูกพ่อแม่ต่อนะ ลูก พ่อดูแลลูกได้แค่นี้แหละชีวิต เหนื่อยล้าแล้วจะปล่อยแล้ว ตอนที่ก้มลงมานะครับเหลือคืบมันจะถึงพื้น เหลือคืบพี่น้อง นี่ถ้าเชื่อพระเจ้าเนี่ยครับได้กลับบ้านไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ไม่เชื่อไงมีไปด่า upline อีก upline coaching upline สอนป่านนี้กูเป็นแพลตินัมไปนานแล้ว เชื่อไม่เชื่อ ใครเชื่อเซล